ผู้โดยสารยืนชิดติดขอบชานชาลาที่3เมื่อเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าเทียบที่ชานชาลาที่3เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่426รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีอุบลนครราชสีมา นครราชสีมาครับ โปรดทราบครับที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่นี้มาออกจากสถานีชุมทางถนนจิระไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครราชสีมาเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถที่นี้ครับ